สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะหนุ่มบ้าน มื้อนี้กะมาพ้อแล้วพี่น้อง กับหนุ่มบ้านนอกพเนจรเนาะกับบรรยากาศ ในประเทศไทยพี่น้องเนาะในนี้ก็คือ ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่แยก ประตูน้ำพี่น้องเนาะ นั่นก็เพชรบุรีถนนเพชรบุรีพี่น้องเนาะ การจราจรก็ติดขัดแน่หน่อยนึงพี่น้องก็เพราะว่า ตอนนี้ก็กำลัง ปรับปรุงนะพี่น้องเนาะเฮ็ด รถไฟใต้ดินพี่น้องโอ้โหมา ได้มาถ่ายตึกถ่ายห้างบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ความเจริญความศรีวิไลของประเทศไทยพี่น้องเนาะ เฮาตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานลอยพี่น้องอันนี้ก็เป็น พี่โดม พาราเดียมพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่สะพานเชื่อมพาราเดียมเนาะ ครับ โอ้โหพี่น้องเมืองตึกโรงแรมคือจะตึกจะห้างพี่น้องนะ ล่าสุดพี่น้องนี่อยากให้ คนที่บ่เคยเห็นที่บอกว่าเมืองไทยบ่เจริญเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องนี่แต่อันนี้กำลังสร้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นสร้างตึกสร้างคอนโดพี่น้องเขาตอกอันนั้นเขากำลังเทเสาเห็นบ่พี่น้อง โอ้โหพี่น้องไอ้นี่แหละความเจริญความพัฒนาของประเทศไทยพี่น้องนี่ ตึกมีแล้วก็สร้างอีกสร้างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือ หนุ่มบ้านนอกพเนจรอยากมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะความพัฒนาที่ บ่มีวันสิ้นสุดของประเทศไทยพี่น้องเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็น่าที่เป็นสร้างอันนั้นก็เป็นตึกใบยกพี่น้อง ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าหนุ่มบ้านนอกพเนจร ก็ยังบ่ได้ ขึ้นไปถ่ายพี่น้องในเบิ่งก็สิหาโอกาสไปถ่ายพี่น้องในเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหนี่ก็อะไรอันนี้เขาทำอะไรพี่เสาใช่ไหม
สาว
เสาเหรอ
นี่ไงสาว
น่าจะเป็น คอนโดพี่น้องเนาะนักบรรยากาศนักท่องเที่ยวมื้อนี้ก็ ถือว่าหลายพอสมควรพี่น้องเนาะ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง บรรยากาศนักท่องเที่ยวพ่อพี่น้องเนาะ เป็นอีกฝั่งหนึงเนาะ แต่คลิปก่อนเขาถ่ายฝั่งนั้นให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้พี่น้องคลิป
แยกประตูน้ำ
สี่แยกประตูน้ำมีแต่ตึกแต่ห้างพี่น้องโรงแรมเต็มเลยแถวนี้พี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้อง
ไม่สนใจเลย
ใช่เขาต้องเก็บไปก่อน
มี
ใช่ กับบรรยากาศโอ้โห ชื่อตึกเหรอ น่าจะเป็นตึกเนาะเนี่ยพี่น้อย ที่เขาถ่ายเมื่อกี้นี่เลยเขากั้นแล้วกั้นแบบสูงมากเลยนะพี่โดมดูดิเนาะ
ประมาณ
ประมาณ2-3 เมตรเลยมั้ง
200 เมตร
<laughs>
สูงกว่าสะพาน
เธอก็พูดว่า200 เมตรผ่าน
5 เมตร
<laughs> โอ้โหพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องทางหน้าที่เป็น บ่อนที่นักท่องเที่ยวมาย่างลิ่นพี่น้องเนาะ ทางหน้านี่ก็ได้ นักท่องเที่ยวมาจับจ่าย ใช้สอยซื้อของ อันนั้นเป็นอะไรนะห้างอะไรนะพี่ดม
นะ
ข้างหน้าเนี่ย
ไอโรงแรม
โรงแรมใช่ไหม
โรงแรม อินทา
ข้างในจะเป็นโรงแรมอินทา นะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งความเจริญ ความศรีวิไลของประเทศไทย และกับการพัฒนาอย่างบ่มีวันสิ้นสุดพี่น้องเอ้ย พัฒนาแล้วพัฒนาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ไงเขาจะสร้างตึกนี่
โอ้โหเป็นพี่น้อง
ไข่
ถือว่าที่สร้างตึกพี่น้องเอ้ยเนาะข้างล่างน่าจะเป็นห้างเนาะพี่น้องเนาะเราอ่านภาษาอ่านว่าอะไรพี่น้อง
ข้างล่างเป็นห้าง แพทินัม แพทินัม
แพลตินัม2เหรอ
แพทินัมสอง
น่าจะเป็นแพลตินัม2เนาะเลข2นะ โอ้โหแล้วก็มีปลาด้วยนะโดมเนี่ย
อันนั้นทีวี
เหรอ
จอ
อ๋อเป็นจอใช่ไหมนึกว่าสระว่ายน้ำโอ้โหพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวเนี้ย วิศวกรผู้ควบคุมระบบน้ำเสียโอ้มีรายชื่อเบิดพี่น้องเอ้ย เนาะคือสร้างตึกตรงนี้โอ้โหไม่รู้กี่ชั้นพี่โดม
เนี่ยมา
บ่ฮู้ว่าที่จักชั้นพี่น้องเอ้ยถือว่า
จะสร้างวันไหนวันไหนเดี๋ยวเขาจะเขียน
โอ้โห อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่เขียน
เริ่มปฏิบัติงานเมื่ออ๋อเขาจะ
เขายังไม่เขียน
เสร็จวันไหนวันไหนใช่ไหมเนาะ
ยังไม่เริ่ม
เริ่มวันไหนเสร็จวันไหนก็คือบอกได้เลยพี่น้องก็คือ
เนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้องนัก
ของพระเองเลย
วิศวกรไทยพี่น้องเนาะอันนี้ก็ นัก วิศวกรไทยก็ถือว่าเก่งพี่น้องเนาะก็คือกำหนดได้เลยว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เคยสร้างตึกมาหลายเนาะเพิ่นเนาะกี่ชั้นกี่ชั้นใช้เวลาจักเดือนจักปีพี่น้องเนาะ โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ยังไม่ถึงซอยนั่นเหรอพี่น้อง
ยาง
ซอยที่เป็นโรงแรมใหญ่ๆนะ
ยาง ยางยางอันนี้ตลาด
นี่ตลาดพี่น้องนี่ก็ขายตลาดเริ่มปิดแล้วเนาะมีแต่ข้างนอกข้างในเขาเริ่มปิดแล้วพี่น้อง ข้างในเริ่มปิดแล้วก็เลยบ่ได้ย่างพี่น้องเนาะ
ดีแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์
นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะ
บัวขาวบัวขาว
โอ้โหตอนนี้ครับก็มาฮอดตรงนี้แหละพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ตัวพี่น้องถือว่า ความเจริญความพัฒนานี่ก็ถือว่าไปนี่แหละ
ไปได้อยู่มีตลาดอยู่
ไปนี่แหละ
มีตลาดไปได้
โรงแรมอินอะไรวะอินทาเวิร์
โรงแรมอินทา
แรมอินทาเหรอ เนี่ยตึกใบหยกพี่น้อยเนาะ
นั่นใบหยก
โอ้โห
นี่ใบหยกหนึ่งใบหยกสอง
อันนี้ใบหยกหนึ่งบอกตัวสูงแห้งพี่น้อย ใบหยกสองเนาะอยากให้มนุษย์ถ้ำหรือว่ามนุษย์ ที่บ่เคยออกมาเนาะพี่น้องเนาะที่บ่เคยเห็นก็อยากให้มาเบิ่งพี่น้อยเนาะ ว่า
จะขึ้น
ความเจริญของประเทศไทยสิทำใดพี่น้องอยาก
ได้
ให้ได้มาเห็นคลิปนี้ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าประเทศไทยเนี่ยบ่มีนักท่องเที่ยวบ่เจริญหูเจริญตาพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย
รถน่ารักมากเลย ดูดิ
นี่ก็สิเป็นตลาดเนาะตลาด
ไฟฟ้า
อันนี้เขาเริ่มเก็บหรือเริ่มตั้งพี่น้อง
เริ่มตั้ง
เริ่มตั้งแล้ว
กลางคืนนะนี่
อันนี้กลางคืนใช่ไหม
กลางวันไม่ได้
อ๋อเนี่ยพี่น้อย นี่เป็นตลาดกลางคืนเริ่มตั้งแล้วพี่น้อยนะ
เริ่ม6 โมงปิด6 โมง
เริ่ม6 โมงเย็นนะครับปิด
เช้า ปิด
6 โมงเช้าโหตลาดกลางคืนพี่น้องก็คือว่า ทำเลแห่งนี้ก็ถือว่า ดีพี่น้องดียังดีต่อ การขายและก็นักท่องเที่ยวพี่น้องที่สามารถ
เนี่ยตั้ง
มาจับจ่ายซื้อของได้ตลอด
ตอนนี้ตั้ง
ทั้งคืนเลยพี่น้องเนาะตอนเช้าก็มีตลาดฝั่งนั้นต่ออีกพี่น้อง โอ้โหกำลังตั้งกำลัง อันนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ถือว่าสุดยอด ถ้ากลางคืนมาเดินนี่คนน่าจะเยอะเนาะ
คนเยอะ
คนเยอะใช่ไหม
ประมาณเที่ยงตีหนึ่งตอนเนี้ยตลาดเหมือนกันข้างใน
ทุ่ม 2 ทุ่มก็เริ่มมีคนแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้บางทีก็มีแต่ว่าน้อย เนี่ยเพราะว่าคนยังบ่มายากพี่น้องเพราะว่า เขากำลังเริ่มตั้งร้านพี่น้องเนาะกำลังจัดร้านอยู่ว่า ถ้าจังหวะ เวลาประมาณดึกๆแน่จังหน่อยพี่น้องเนาะก็น่าสิมีคนหลายพี่น้องส่วนหลายก็มีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะที่ มาซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนี่ยนี่ก็ยังเริ่มมีคนเลยนะพี่น้องขนาดว่า จัดร้านยังบ่ได้เสร็จจัดร้านยังบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ คนก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง นี่แหละ แรงดึงดูดของ ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ บางคนยังบ่ฮู้ยังบ่เห็นก็อยากให้มาลองสัมผัสอยากมาลองเที่ยวพี่น้องเนาะว่าประเทศไทยนี่มีดีอย่างแน่พี่น้องเนาะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ติดใจพี่น้องมาแล้วก็อยากมาอีกพี่น้องเนาะ นี่แหละเหตุผล ครับ เหรอ เนาะนี่ตลาดอันนี้คือว่าตั้งแล้วพี่น้องอันนี้เราติดตั้งก้อนบอกหรือว่าจังไดพี่น้องเนาะอันข้างบนนั่นก็เป็นตึกใบยกพี่น้อง โอ้โห70-80 กว่าชั้นพี่น้องฮัลโหลรถฮัลโหล นี่ฝรั่งมาก็ต้องได้เก็บภาพได้เก็บรูปภาพถ่ายรูปไว้พี่น้องเนาะกับบรรยากาศ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องโอ้โห ตึกที่สูงที่สุดพี่น้องแต่พี่น้องเนาะ เนี่ย นักท่องเที่ยวพี่น้องโอ้โหต่อแถวกันซื้อของพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดพี่น้องเนาะ คนมานี่ก็หลายได้พี่น้อง ทางนั้นก็มีพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอด ถือว่านัก เศรษฐกิจหรือว่า ไปแบบอย่างได้ดีพี่น้องอย่างคล่องแคล่วเนาะเศรษฐกิจไทยก็ถือว่า นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเรื่อยๆพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าหรือว่าขาย ของอย่างสักอย่างเนาะพี่น้องแต่ว่าหนุ่มบ้านนอกพเนจรก็สิพา พี่น้องไปเบิ่งข้างในพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้อง โอ้ทางในนี่บุญพี่น้องคนเต็มเลยย่างจนที่บ่ได้พี่น้องขนาดยังบ่ดึกเลยถ้าดึกอีกถ้าดึกกว่านี้แห้งมาหลายกว่านี้พี่น้องเนาะ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าพี่น้องขนาดว่า หากระตั้งร้านหากระจัดร้านแล้วพี่น้องเนาะลูกค้ายังมาหลายซำนี้พี่น้อง ถือว่าเป็นการที่เศรษฐกิจไทยก็ถือว่าเป็นการดีพี่น้องเนาะ ค้าขายอย่างก็ดีเพราะว่าเป็น แหล่ง ท่องเที่ยวก็ว่าได้พี่น้องของประเทศไทยนะพี่น้อง ตอนค่ำดึกมาจังหน่อยแห้งหลายกว่านี้พี่น้อง เนาะนักท่องเที่ยว โอ้โห นี่ก็ตึกใบหยกพี่น้องเฮาสิมาใกล้ๆเลยมา พาพี่พี่น้องมาสัมผัสแต่ว่าก็สิบ่ได้ขึ้นพี่น้องคลิปหน้าอาจสิ ได้ขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องถ้ามีเวลาพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาส เพราะว่าค่าขึ้นตอนนี้ก็ประมาณ400กว่าบาทหรือ500ประมาณนี้แหละน่าสิบ่เกิน ประมาณนี้พี่น้องเนาะ โอ้โห นักท่องเที่ยวนี่สุดยอดพี่น้อง ถือว่ามีตลอดพี่น้อยมีหลายเนาะเนาะคนนี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดพี่น้อย นักท่องเที่ยวเลยส่วนหลายนี่นักท่องเที่ยวพี่น้อยเนาะเขตนี่เนาะเป็นเขต โอ้โห นี่ ขายเสื้อผงเสื้อผ้านี่กำลังหากระตั้งร้านพี่น้อยนะหากระจัดร้าน ก็ถือว่า ขายดีไม่ขึ้น คลิปหน้าก่อนพี่โด คลิปหน้าเหรอ นี่เหรอ นักท่องเที่ยวนี่เต็มตลอดพี่น้อยคนหลายตลอดนะพี่เนาะ พอแล้วมั้ง
กลับทางนี้
ไม่กลับแล้วนี่เหรอ ไปไป ต้องกลับคืนซอยตันเหรอ นี่แหละพี่น้อย ขนาดยังบ่ดึกถ้าดึกกว่านี้แห้งลูกค้าสิหลายพี่น้อยเนาะ โอเคพี่น้อย สิฮอดบ่อนเก่าแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมพี่น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆให้หนุ่มบ้านนาพาเลาะพี่น้อยเนาะ ให้หนุ่มบ้านนอกพเนจรพี่น้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปพี่น้อยซ้ำนี่ คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีและก็สวัสดีครับ จบคลิป